ก็คันนี้จะเป็นหัวลากนะครับผม10ล้อหัวลาก Isuzu GXZ 360นะคันนี้360แรงสิ่งแรกเลยนะที่เราเปลี่ยนลงไปก็จะมี ยางรองหัวเก๋งนะเราตามมา ยางรองหัวเก๋ง นี่เลยฮะ ประมาณตรงนี้นะ ยางรองหัวเก๋งแตกนะครับผม จุดใหญ่ๆของคันนี้เลยเดี๋ยวเราให้ดู โอ้โหเป็นไงพี่ ใหญ่ไหม <laughs> คันนี้ยกเกียร์ลงนะครับผมเนื่องจากว่าคลัตช์แตกนะครับผมแล้วก็ซีลท้ายเกียร์มันรั่วนะครับผม เราจัดการแก้ไขให้แล้วก็ยาง ให้ดูยาง สภาพยาง ดูดิ <laughs> พี่ว่าอย่างนี้ควรจะวิ่งไหม เดี๋ยวเราจัดการเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับผมทั้งคันสำหรับยางคันนี้เนาะทั้งหมดนี้ ยังไม่รู้ราคาเท่าไหร่ แต่รับรองว่าลูกค้าได้รถคันนี้ไปก็คือมั่นใจได้เลยนะครับผมว่าใช้งานไปอีกยาวๆเลยสำหรับอุปกรณ์ที่เราเปลี่ยน